อันนี้
แย่ยังไง
ค่ะเมื่อก่อน
เริ่มเริ่มพูดพูดไม่เก่ง
ก่อนที่ทานโคลลาเจนคุณป้ามีอาการเป็นอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดขา ปวด
ปวดขาปวดมาก เป็นปวดขาใช่ไหมคะ
ดังๆเลย
อืม
เดินไม่ไหว
แล้ว เป็นยังไงบ้างเดิน
เดี๋ยวนี้หายแล้ว
อ๋อแล้วทานทำไมถึงตัดสินใจเริ่มทานโคลลาเจนคะมีคนใครไปแนะนำ
อืม
อ๋อคุณพี่ผู้ชายไปแนะนำให้ทานเม็ดทานเม็ดแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
นอนหลับ
อ๋อนอนหลับดีหลับลึกใช่ไหมคะแล้วทานทานประมาณหนึ่งครั้งทานกี่เม็ดคะ อ๋อหนึ่งเม็ดโอ้หนึ่งเม็ดก็เห็นผลแล้วใช่ไหมคะก็เริ่มนอนหลับก่อนก็เริ่มแล้วการที่ปวดขานี่อาการดีขึ้นไหมคะหนึ่งเม็ด อ๋อดีขึ้นเลยอ๋อตอนนี้ทานมาทั้งหมด
สาม
สามกล่องแล้วนะคะก็คือยาไม่ได้ไปหาคุณหมอไม่ได้อะไรเลยทานอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
หายหมดแล้วเป็น
อ๋อ
ปวดหัวก็หายความดัน
อ๋อ อ๋อดีมากๆเลย
แล้วเลือดออกหู
เลือดออกหูด้วย
ก็หายแล้ว
เนื่องจาก
อ๋อ
ปวดหัว
อ๋อปวดหัวจนเลือดออกหูเลยอ๋อ
เคยเคยเป็นเยื่อสมองอักเสบ เคยเป็นเยื่อสมองอักเสบ
คือตอนนี้หายไปเลยไม่ได้ไปหาหมอที่ไหนทานตัวนี้ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อดีมากๆเลยอันนี้คือประสบการณ์จริง
มีก่อนที่จะทานโคลลาเจนในช่วงนี้ก็เคยไปรักษาไปแล้วอีกก็ขึ้นรถลงรถขึ้นเองลงเองไม่ได้เลยนะต้องมี
อ๋อ
ไม่ได้
คนช่วยพยุงขึ้นพยุงลงหาม
ต้องดึงขึ้นดึงลงขึ้นอย่างเงี้ย
ขึ้นลงรถนะแต่
อ๋อต้องหามเลย
เดี๋ยวนี้ขึ้นลงได้แล้ว
พอกินโคลลาเจนแล้วล่าสุดนี้ไปกฐินพระป่าลอย
ขึ้นลงเองได้
อ๋อ เป็นไงบ้างคะอ่าให้ให้พี่เขาช่วยแนะนำว่า
ขึ้นลงเองได้
ขึ้นลงเองไม่
รถ
คือ
ได้
บัส
ขึ้นลงบันไดขึ้นลงรถบัสบันไดใช่ไหมคะขึ้นลง
อ่าใช่
แต่ก่อนมันคนต้องดึงขึ้น
เองหลังจากทานโคลลาเจน
เออ
อ๋อ
เมื่อก่อนต้องมีคนช่วยดึงขึ้น
ช่วยดึงขึ้น
อ๋อ อันนี้ก็คือเห็นผลจากผลิตภัณฑ์โคลลาเจนที่เป็นคือไม่ใช่ธรรมดาเป็นแบบสุดยอดเลยชั้นเลิศเลยของของที่อาจารย์จะใส่ไปตอนนี้คือมีเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์แต่ว่าในอนาคตจะเพิ่มอีกเป็นเก้าสิ่งอย่างที่เขาบอกค่ะเก้าสิ่งมหัศจรรย์คิดดูแล้วกันว่ามันจะขนาดไหนนะคะแล้วก็เป้าหมายของคุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ
หาย
ถ้าสมมติเราทำเราทานแล้วเราหายเราอยากจะบอกคนที่เรารู้จักเรารักไหม อย่างคนที่แบบว่ามีอาการแบบปวดเมื่อยเหมือนอย่างเราเนี้ยค่ะเหมือนเป็น คือเราบอกเราก็ได้บุญด้วยเนาะก็คือว่าเราจะบอกไหมบอกต่อไหมเราเราคิดว่าถ้าเกิดเราหาย อ่า
นั้นมันมี
ก็เป้าหมายคือว่าถ้าเกิดว่าหายแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณป้าก็อยากจะบอกต่อนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะเราก็จะบอกต่อคนอื่นได้นะคะ ก็ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ